ธรรมะจากสวนโพธิตอนที่สิบ วันที่สองพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าการสำรวมระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นเรื่องดี เพราะว่าคนเราปัจจุบันเนี้ยมีความเดือดร้อน เพราะการกระทำของเราเรียกว่าการไม่สำรวม เมื่อไปเห็นอย่างนู้นอย่างนี้เข้าก็อยากจะได้ เมื่ออยากจะได้แล้ว บางทีก็อยากได้เกินพอดี เช่นว่าทรัพย์สินเงินทองหรือแม้แต่ของคนอื่นที่เป็นมนุษย์ก็ตาม ลูกเมียใครก็ตาม ทรัพย์สมบัติใครก็ตาม เมื่อมีความอยากเกิดขึ้นไม่มีความสำรวม ไม่มีความระมัดระวังก็ทำให้เราเจอเหตุเพศภัยอันตราย เป็นมนุษย์ก็มีอันตรายตายไปแล้วยิ่งมีอันตรายมากกว่า เหตุนั้นพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่าจักขุนาสังวโรสาธุ สาธุโสเตนะสังวโร คาเนนะสังวโรสาธุ สาธุชิวหายะสังวโร กายเยนะสังวโรสาธุ สาธุวาจายะสังวโร มนสาสังวโรสาธุ สาธุสัพพัทธสังวโร สัพพทะสังวุตโตภิกขุสัพพทุกขาปมุญจติ แปลเป็นภาษาไทยว่า ความสำรวมทางตาเป็นความดี ความสำรวมทางหูเป็นความดี ความสำรวมทางจมูกเป็นความดี ความสำรวมทางลิ้นเป็นความดี ความสำรวมทางกายเป็นความดี ความสำรวมทางวาจาเป็นความดี ความสำรวมทางใจเป็นความดี ความสำรวมในทวารทั้งปวงเป็นความดี ภิกษุสำรวมแล้วในทวารทั้งปวงย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เหตุนั้นพระพุทธเจ้าท่านให้เรามีความระมัดระวังเรื่องตาเห็นรูป หูฟังเสียงสมุจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัส เรียกว่ามีความสำรวมกาย นี่ทรงสอนพระเณรไว้อย่างนี้ ส่วนมากเราอยู่ไม่ได้ หรือว่ามีความเดือดร้อน มีความกระวนกระวาย ก็เนื่องจากว่าเราไม่สำรวมนั่นเอง เป็นเหตุให้เราต้องเดือดร้อน บางทีก็สึกหาราเพศไป เหตุนั้นพระเจ้าท่านบอกว่าให้เรามีความระมัดระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นเป็นของร้อน ซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์ นำมาซึ่งความกังวล นำมาซึ่งความห่วงใย นำมาซึ่งความมีครอบครัวนำมาซึ่งตัณหาหรือปัญหาต่างๆมากมาย เหตุฉะนั้นความหลุดพ้นจากความยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นรส ในสัมผัสต่างๆ ทำให้เรานั้นพ้นจากทุกข์ ทำให้เรานั้นไม่มีความกังวล ทำให้ภพชาติต่อไปเหล่านั้นสิ้นสุดลง ฉะนั้นบุคคลที่เดือดร้อนกันอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะว่าไม่มีความสำรวมนั่นเอง เช่นเราไม่สำรวมตา เมื่อมองเห็นต่างๆ สิ่งไม่ดีก็เดือดร้อนไปเห็นสิ่งดีก็ชื่นใจ แต่บุคคลผู้ที่มีจิตเป็นกลางไม่ยินดียินร้ายในรูปที่เราเห็น จิตใจเป็นกลางจิตใจเห็นตามความเป็นจริง ก็จะไม่มีความทุกข์มีความปล่อยวาง ทำให้ภพชาติต่อไปนั้นมีความสั้นลงเรียกว่าบรรลุธรรมนั่นเอง ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเราต้องรู้ตามพระพุทธเจ้าว่า มันมีต้นสายปลายเหตุที่ทำให้เราเนี่ยอยู่กันด้วยความเดือดร้อนนอนทุกข์มีความไม่สบายกายไม่สบายใจ หรือเป็นเหตุผูกพัน เป็นสิ่งที่ทำให้ตัณหา สร้างบ้านสร้างเรือนสร้างภพสร้างชาติ ฉะนั้นบุคคลผู้ฉลาดก็จะต้องมีความสำรวมกายวาจาใจ เป็นเหตุให้เรานั้นได้พ้นจากความญาติโยมทั้งหลายให้เรานั้นรู้เท่าทันกิเลส คำว่ากิเลสก็แปลว่าเครื่องเศร้าหมอง กิเลสประกอบด้วย อ่า หนึ่งกิเลสตัณหา สองกรรม แล้วก็วิบากกรรม ถ้าเรารู้เท่าทันแล้ว เราก็จะไม่มีความหลง มีความระมัดระวัง ความทุกข์ก็จะไม่เกิด เหตุนั้นบุคคลเราเกิดมาเนี่ยกลัวความทุกข์ กลัวความยาก กลัวความลำบาก กลัวความแก่ กลัวความเจ็บ กลัวความตาย เมื่อเรากลัวแต่เราไม่สามารถจะทิ้งสิ่งต่างๆเราได้ ก็เพราะว่ามันมีความผูกพัน มันมีความคุ้นเคยกับภพชาติในอดีต ซึ่งเป็นสิ่งที่ผูกมัดเราตั้งแต่ภพชาติก่อนๆ สิ่งที่พอกพูนหรือว่าทำให้เราปรุงแต่งมีความทุกข์อยู่ก็คือการ ที่เรานั้นมีลูก มีสามี มีบุตร มีภรรยา มีทรัพย์ มีสัตว์ของเลี้ยง ซึ่งเป็นเหตุให้เรานั้นอยู่ในภพชาตินี้ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิด เรียกว่าเวียนมาเพราะกิเลส เพราะกรรม เพราะวิบากกรรม ฉะนั้นเมื่อเรารู้ต้นสายปลายเหตุอย่างนี้แล้ว ชีวิตเราก็จะต้องรู้จักตัดรอน รู้จักปล่อยวาง ให้รู้เท่าทันกิเลส เราเองก็จะไม่ทุกข์ และจะได้ปฏิบัติธรรม ปล่อยวางขัดเกลากิเลสของเรา ให้พ้นจากความทุกข์ คือทำให้มันเบาบาง คนที่มีความโลภมาก มีความโกรธมาก มีความหลงมาก บุคคลก็จะยิ่งมีความทุกข์ หรือบุคคลที่มีความโลภน้อย มีความโกรธน้อย มีความหลงน้อย คนนั้นก็จะมีความทุกข์ มีความลำบาก มีความกังวลน้อยกว่าคนอื่นนั้น ไอ้ที่เราทุกข์ทำมาหากินอยู่กับลูกกับหลาน ดิ้นรนขนขวายกันอยู่ปัจจุบันเนี้ย มันเกิดจากอะไร เราคิดกันบ้างหรือเปล่าโยม มันเกิดจากอะไรบ้าง มันก็เกิดจากสิ่งที่เราสร้างไว้ทั้งนั้นเลย เช่นเราสร้างบุญมาน้อย ชีวิตเราก็มีความสุขน้อย ความทุกข์ก็มาก เราไม่ได้ให้ทานไว้ เกิดมาชาตินี้เราก็ยิ่งลำบากมากขึ้น มีความทุกข์ในการแสวงหามากขึ้น เรามีลูก มีภรรยาสามี ไอ้ที่เราอยู่ทุกวันเนี้ย มันก็เกิดจากบุญกรรมที่เราสร้างสั่งสมไว้ของแต่ละคน เช่นคนไหนที่มีความเดือดร้อนมาก บางทีเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ เราก็ไม่สามารถจะช่วยเขาได้ เรียกว่ากรรมใครกรรมมัน ใครทำกรรมอย่างไรก็ได้รับผลของกรรมอย่างนั้น เราบางทีก็เป็นเพียงผู้แนะนำ เช่นความแก่เราไปแก่แทนกันไม่ได้ ความเจ็บไปเจ็บแทนกันไม่ได้ ความป่วยไปป่วยแทนกันไม่ได้ หรือความตาย เราก็ไม่สามารถที่จะแทนกันได้ เหตุนั้นเราจึงจึงจะต้องรีบสั่งสม รีบสร้าง รีบบำเพ็ญ รีบเติมให้กับตัวเอง เพื่อชีวิตเราเนี่ย ในระหว่างที่เราเกิดสร้างบารมียังไม่เป็นพระอรหันต์ เราก็จะไม่เป็นคนที่ขัดสนนั่นเอง